พรบผลประโยชน์ของพรบนะหนึ่งเลยนะคะเราจะได้นะ ข้อแรกเลยนะคะข้อแรกเลยคือเบื้องต้นก่อนนะคะอ่ะเบื้องต้นเอสรุปให้นะผลประโยชน์ของพรบนะคะผลประโยชน์ของพรบอันดับแรกเลยเบื้องต้น1นะเราจะได้ไม่ผิดไม่ถูก อ่ะเบื้องต้นเลยจ่ายทั้งผิดทั้งถูกเนี่ยนะคะ 30,000 บาทก่อนค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 30,000 บาทนะไม่ใช่แบบว่าเราได้หมด 30,000 นะก็คือไม่เกิน 30,000 บาทนะคะจ่ายตามจริงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตนะคะหรือทุพพลภาพนะคะอ่ะอันนี้นะคะเขาจะให้นะคะ 35,000 อันนี้เบื้องต้นไม่ว่าใครผิดใครถูกนะแล้วก็นะคะกะโหลกเทียม 35,000 เช่นเดียวกันนะคะอ่ะอันนี้ในเรื่องของกรณีที่เบื้องต้นค่ะไม่กรณีที่ไม่ว่าใครจะผิดหรือว่าใครจะถูกนะคะรวมแล้วจ่ายสูงสุดต่อคนไม่เกิน 65,000 นั่นเองนะคะไม่เกิน 65,000 ก็คือ 30,000 ค่ารักษา 30,000 บวกกับ กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพก็คืออีก 35,000 รวมเป็น 65,000 นั่นเองนะคะอ่ะส่วนกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกนะคะอย่างที่บอกฝ่ายถูกเนี่ยค่ารักษาพยาบาลสูงสุดที่ 80,000 บาทจ่ายตามจริงนะคะจ่ายตามจริงอยู่ที่ 80,000 บาทนะคะกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะอ่ะกรณีทุพพลภาพก่อนนะคะทุพพลภาพเนี่ยกรณีสูญเสียอวัยวะนะคะหรือกะโหลกเทียมนะคะหรือต้องทำกะโหลกเทียมเนี่ยได้ไปค่ะ 200,000 ถึง 500,000 นะคะกรณีเสียชีวิต 500,000 บาทนะคะ 500,000 บาทนะคะทุพพลภาพสิ้นเชิงนะคะ 500,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นะคะในเรื่องของนอนรักษาพยาบาลได้อีก200นะคะต่อคนนะคะต่อวันต่อคนนะคะต่อคนสิ200 <laughs> ต่อวันนะคะได้20 วันได้ประมาณ 4,000 บาทนะคะรวมสูงสุดแล้วที่ได้ต่อคนนะคะอยู่ที่ 504,000 บาทนั่นเองนะคะ 504,000 บาทนะพรบจ่ายสูงสุดต่อคนอยู่ที่ 504,000 บาทนะคะดังนั้นทำเถอะค่ะ